ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าแล่นหนีแม่ถ่าเนี่ยถ่าเนี่ย ถ่าเนี่ยถ่าเนี่ย ถ่า
ตังเอีย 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 ตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อของพ่อ เอากินน้ำแหน่ ให้พ่อเบิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแล่นหนีแม่ถ่าเนี่ยถ่าเนี่ย ถ่าเนี่ยถ่าเนี่ย ถ่าพ่อเนี่ยอย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนี ไหนไหนให้พ่อดูหน่อย มันคืออะไรขนมแม่นบ่
แมน
ไหนไหน
เงิน
เปิดดูสิ โอ้ยมันบ่แม่นขนมตัวเนี่ยตัวพ่อแล้ว
มันคือตังเอีย ตังเอีย
ของไผของพ่อ ของพ่อของพ่อ เอากินน้ำแหน่ เอา ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้วเปียกมือแล้ว เฮ็ดหยังเนี่ย ถูบ้านบ่ เอาถูเลยถูเลย ถูเลยถูมันแห้งเด้อ
ทำไมมาไวจังเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
บ่เปลี่ยนให้แล้ว มันลอยมาเล่นน้ำ พ่อบ่เปลี่ยนให้แล้ว
อย่าไปนะ ไปนอนเปลี่ยนเสื้อผ้า
เอาสิไปไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้า
มาพี่ก่อนมาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อสิเปลี่ยนให้
ฝากกดติดตามให้ช่องมาดาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์ด้วย
หนูชื่ออะไร
ตู้มาดา